วันนี้ผมมีภารกิจให้เดินจากตรงนี้มานะครับ ถึงที่หมายของผมนะฮะ บอกเดี๋ยวผมจะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ในการเดินนะครับ
Strolling past surreal but familiar scenes, as if I'd lived there long ago.
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
นะ ขอต้อนรับสู่โลกหลังความตาย
เอ ไอ เกมนี้เขาดีไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยระวังชนกันเฮ้ย ชนกัน ตำรวจก็อยู่ในนั้นครับคุณตำรวจ โอ้ย
M is a man.
ดูอย่างคุณลุงคนนี้นะครับ ถึงเขาจะมีน้ำหนักที่มากนะครับ แต่เขาก็ยังเดินนะฮะ เขาดูแบบโอ้โหรวยเห็นไหมมีกระเป๋าเออเออโทษโทษไม่ไม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทำไมเราต้องเดินไปผลักไหล่เขาตลอดนะฮะโอ้โห ไม่เข้าใจเลยจริงๆอ่าผู้หญิง เราเจอผู้หญิงนะครับ คุณครับสนใจเดินไปใต้ของกระผมไหม สนใจไหมอย่าตอบว่าไม่สนใจนะ ถ้าตอบว่าไม่สนใจเจอ นี่คือทางม้าลายแห่งแรกเลยนะครับ แล้วผมจะพยายามเดินข้ามมันให้ปลอดภัยนะครับ มันจะเหมือนประเทศหนึ่งประเทศหรือไม่ที่แบบคนข้ามถนนอยู่ดีๆรถก็มาชนนะครับ โอ้โห ไม่ดูรถไม่ดูลาอะไรกันเลยไปดีกว่า คุณผู้หญิงระวังรถทำไมเราต้องชอบหาเรื่องคนอื่นไปเรื่อยนะฮะ ผมไม่เข้าใจว่าคุณผู้หญิงต้องมาเดินผมว่า เอ ไอ ผู้หญิงในเกมนี้บั๊กนะครับ ชอบแบบเดินให้รถชนให้รถเฉี่ยวอยู่นั่นเนี่ยเห็นไหมน่าน่าน่าดูดีดูดี คุณผู้หญิง คุณทำอะไรอย่างนี้ คุณทำให้รถจราจรติดขัดเห็นไหม คุณเป็นต้นเหตุของปัญหาในประเทศหนึ่งประเทศที่ไม่พัฒนาสักทีเลยรู้ไหมเนี่ย โอ้โห รถชนกันเลยเห็นไหม ถ้ารถเสียหายจะเป็นไงฮะ ถ้ารถเสียหายจะเป็นไง เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมว่าเราเสียเวลาในการแวะมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้ โอ้โห ทำไมน้ำแถวนี้มันใสมากนะครับ ใสกว่าใจกูอีกว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ฮัลโหล
ดีต้อนรับสู่ระบบฝากข้อความของ
เพิ่งรู้ว่าตำรวจเกมนี้ไม่สนใจใครนะครับ ขนาดรถชนกันก็ไม่สนใจเลยเห็นไหม ผมรู้ว่าสาเหตุน่ะเหตุการณ์รถชนกันก็เพราะว่าแม่งไฟเหลืองตลอดทั้งวันเลย
流れてく雨の誰にもにになめぬまぐるぐる回って。
ชากังราวของเรา
แล้วเรามาเดินถึงตอนเช้าอีกรอบนะครับ มาถึงสะพานแห่งนี้อีกแล้วนะฮะ และน้ำดำเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห ใคร ใครใส่สารสารชาโคไว้เนี่ย โอ้โห ดำยิ่งกว่าใจกูอีก <laughs> อะไรวะเนี่ย มานะครับ ไปกันต่อนะครับ รถเฉาก๊วยชนคนอีกแล้วนะครับ
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
เออ